สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่หรือว่าหจก.ลุงผู้ใหญ่สมใจนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ แว่นแบรนด์ CU2 นะคะ วันนี้ที่จะมานำเสนอก็คือจะเป็นตัวที่เป็น ตัวท็อปนะคะ เลนส์ออโต้นะคะ ออโต้ตัวท็อปค่ะ แม่ค้าจะเรียกแบบนี้นะคะ ตัวท็อป สีที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นสีเทานะคะ หมายถึงขาสีเทาค่ะ ขาสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ขาสีแดงค่ะ ที่เรามีณตอนนี้และพร้อมส่งนะคะ มีบริการปลายทาง สิ่งที่จะได้ไปด้วยก็คือจะเป็นกล่องนะคะ มีกล่องไปด้วยนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขาน้ำเงินนะคะ น้ำเงินดำนะคะ เลนส์ออโต้ตัวท็อปค่ะ ตัวนี้นะคะ จะบังแสงที่หางตาด้วยนะคะ แล้วก็ มีตัวนี้ระบายอากาศนะคะ ด้านบนนะคะ เลนส์ออโต้นะคะ เหมาะสำหรับอากาศทั้งปิดและเปิดนะคะ มีแดดและไม่มีแดดนะคะ เลนส์ออโต้ เวลาเราอยู่ในที่ร่มนะคะ จะเป็นใสๆ ออกใสๆ เทาๆนะคะ ออกแดดจะเป็นสีเข้มนะคะ เป็นเทาดำให้นะคะ อันนี้จะปรับแสงโดยอัตโนมัตินะคะ ใช้ได้ทั้ง2เวลานะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นขาสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ ชอบสีไหนสั่งสีนั้นค่ะ ตัวนี้มาใหม่ค่ะ ขาสีเทานะคะ เทาดำ ชอบสีไหนสั่งสีนั้นนะคะ คุณภาพเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่ขามี ตอนนี้มี3สีนะคะ ก็คือน้ำเงินแดงแล้วก็เทาค่ะ ตัวนี้นะคะ วิสัยทัศน์ดีนะคะ หน้ากว้างนะคะ หน้าใหญ่นะคะ เวลาเราจะใส่ผ้าบัฟด้วยก็ได้ หรือจะใส่หมวกด้วยก็ได้แล้วแต่หรือไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ แสงไม่เข้าหางตา แล้วก็ไม่เข้าด้านบนนะคะ ด้านล่างด้วย ตัวนี้นะคะ ปรับแสง ตัดแสงนะคะ ตัดแสงสะท้อนต่างๆนะคะ ตัวนี้เป็นขอบขาแดง สีนี้ก็สวยนะคะ มันเข้ากับสีดำตัดกันนะคะ ตอนนี้มีสีตามนี้เลยนะคะ 3สีนะคะ ตามนี้เลย ขาสีน้ำเงิน สีเทา แล้วก็ขาสีแดงค่ะ มีกล่องแล้วก็มีผ้าเช็ดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ 450 รวมส่งและปลายทางนะคะ สนใจทักข้อความมาได้เลยนะคะ 450 บาทปลายทางนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอนานมีปลายทางนะจ๊ะ มีกล่องแล้วก็มีผ้าเช็ดด้วยนะคะ ตัวนี้ ซ้อน2ค่ะ ส่วนนี้เรียกซ้อน3นี่ ใส่ให้ดู สั่งมาได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ไม่ต้องรอนาน มีปลายทางรวมทั้งกล่องและผ้าเช็ดด้วยนะคะ แบรนด์ CU2 ค่ะ ฝากกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ